สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มนขอใช้เป็นสำรับตัว Cat Meme Tarot นะคะ มาดูกันพลังงานเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่ขึ้น The Emperor นะคะ The Empress The Fool ค่ะ Temperance นะคะ ขึ้นมาเนาะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟอาจจะอยากมีอิสระในตัวตนเนาะ มีอิสระในตัวเองนะคะ ในการคิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจกับเรื่องราวต่างๆ ในการใช้ชีวิตนะคะ มนว่ามันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคุณภาพชีวิตต่างๆของคุณเนาะ การโยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะ โยกย้ายที่อยู่อาศัย การย้ายบ้าน ย้ายคอนโด หรืออยู่ใน step อยู่ใน way ใดๆก็ตามนะคะ มนว่ามันเป็นทิศทางพลังงานของ feeling ที่มันมีความเป็นอิสระในตัวตน มีความเป็นอิสระในตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็มันมีอะไรที่เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันคือการปรับเปลี่ยน มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ มีหลายๆอย่างที่คุณเปลี่ยนแล้วคุณรู้สึกว่า คุณภาพชีวิตมันดียิ่งขึ้น แล้วก็มันดีในเรื่องของการที่เราได้เลือกหรือการที่เราได้ทำอะไรนะคะ เป็น feeling ที่มันอิสระแล้วก็ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ฉะนั้นมนมองว่าเหมือนกับ The Empress ขึ้นมาแล้วก็มี The Emperor เนี่ย คุณมองหาอะไรที่มันคู่ควร มองหาอะไรที่มัน matching นะคะ ตอบโจทย์พลังงานตัวตนของคุณจริงๆ มันเหมือนกับอย่าง The Emperor เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีวุฒิภาวะเนาะ คนที่โตกว่าคุณนะ หรือว่าคนที่เขามีเหตุมีผลในกระบวนการคิด ในกระบวนการทำสิ่งต่างๆเนาะในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มนว่ามันเป็นในแง่มุมของการ matching อะ The Emperor จักรพรรดิกับจักรพรรดินีนะคะ ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ matching กันอยู่แล้ว คนที่จะเข้ามาหรือแนวโน้มนะคะ การไปต่อการตรงตามอุดมคติในสิ่งต่างๆที่มันก่อเกิดขึ้นเนาะ เป็นพลังงานพลังใจทางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีความ freedom มากขึ้น มันจะมีความเป็นอิสระในตัวตน แล้วก็มีความเป็นอิสระในตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะภาพรวมตรงเนี้ยนะคะ คือเราคิดว่าคุณจะมองหาสิ่งที่ตอบโจทย์ มองหาสิ่งที่ใช่ มองหาพลังงานทางความรู้สึกที่มันแฮปปี้แหละ ที่มันมีความดีต่อใจนะคะ ประมาณนี้ เป็นจังหวะโอกาสของความ freedom ความเป็นอิสระในตัวตน ความเป็นอิสระในตัวเองหลายๆอย่างเนาะที่มันก่อเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของเป้าหมาย ทิศทางต่างๆที่มันก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูซิว่าพลังงานทิศทางแนวทางมันจะเป็นอย่างไรนะ แต่คือว่าทิศทางในเวต่างๆมันคือการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงมั่นใจทางความรู้สึกแหละ มันว่าคุณเองพลังงานตัวตนของคุณนะ คุณก็ดูโตดูแบบเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไร อะไรที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตของตัวเราจริงๆ คุณมองหาพลังงานที่คู่ควรสำหรับตัวตนของคุณนะคะ มองหาพลังงานที่รู้สึกว่ามันจะเติมเต็มคุณได้มากยิ่งขึ้นเป็นอิสระกับอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพลังงานเนาะมันจะไปในเวไหนนะคะ มาดูกัน ชาวธาตุไฟนะ ใครที่เขากำลังแอบชอบคุณอยู่นะคะ ไพ่นี้ขึ้น 2 ไม้เท้า The Devil นะคะ 5 ดาบ 2 ดาบ 10 ไม้เท้าค่ะ พลังงาน partner พลังงานเรื่องของแรงดึงดูด พลังงานเรื่องของการมีอุปสรรคบางอย่างเนาะที่มันอาจจะทำให้เราต้องลุยนะคะ ต้องก้าวข้ามผ่านไปใน step ต่อจากนี้ให้ได้เนาะ พลังงานสองดาบอะมันรู้สึกว่าคนที่เขากำลังแอบชอบ คนที่กำลังแอบมองชาวธาตุไฟอยู่ น่าจะเหมือนกับเขามีความลังเล มีความกังวลสับสนอะไรในความรู้สึกไม่รู้ตอนนี้นะ เป็นคนที่เป็น The แบกเหมือนกันนะคะ แบบว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบหน้าที่อะไรก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยคนหนึ่งนะ พลังงานที่เป็น 10 ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ ว่าคนคนนี้เขาคงมีภาระมีอะไรที่ต้องทำหลากหลายอย่างหลากหลายสิ่งมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีความเครียดเนาะ มีความกดดันในตัวเอง มันว่ามันเหมือนกับมันมีแนวทางของทางเลือกหรือว่าตัวเลือกทางความรักที่เข้ามานะคะทีนี้พลังงานอะมันเหมือนกับ เวลาที่เราเจอกับอุปสรรค เวลาที่เราเจอกับปัญหาอะไรใดๆนะคะ มันจะมีเรื่องของแรงดึงดูด มันจะมีเรื่องของทิศทางแนวทางที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเนาะ มันว่ามันจะเป็น step ของแรงดึงดูดต่างๆที่เข้ามา แล้วก็คนคนนี้มันว่าเขาดูมีเสน่ห์นะ ดูมีความน่าค้นหา คือมันเป็น step ของอะไรที่มันเป็นแรงดึงดูดระหว่างตัวคุณตัวเขาด้วยก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละอาจจะเป็นแรงดึงดูดให้เขารู้สึกว่าชื่นชอบหลงใหลประมาณนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีมุมมอง มีทัศนคติที่อาจจะสอดคล้อง หรือว่าสอดรับไปกับคุณได้ด้วย พลังงานมีขึ้นสองไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้นะคะ อาจจะมีการสอดคล้องสอดรับไปกับพลังงานที่มันก่อเกิดขึ้นเนาะ ไปใน step นี้ไปในเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็มนว่าคนคนนี้เข้ามาพร้อมกับเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ความรู้สึกที่ลังเล ในใจ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่ามันเป็นพลังงานแบบไหน และการ take action ของเขาล่ะ เป็นยังไง เขาสับสนหรือลังเลเรื่องอะไรนะจ๊ะ เอามาดูซิ คนคนนี้เขาสับสนหรือลังเลเรื่องอะไรคะ พลังงานขึ้น Hierophant การ take action จะเป็นยังไง มันเหมือนมีปัญหาบางอย่างที่เขาอยากปล่อยวางเนาะ มันรู้สึกว่าการ take action ของเขาอะคือจะมาทำให้คุณเปิดใจ เปิดโอกาสเนี่ยนะคะ Page of Cups The Lover ขอเป็นโอกาส เป็นทางเลือกในพลังงานความรู้สึกตรงนี้เนาะ เป็นโอกาส เป็นทางเลือกซึ่งกันและกันนะคะ ให้พลังงานในเวที่แบบว่า เฮ้ย มีความเป็นตัวตนของตัวเอง ที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ฉะนั้นน่ะ มนคิดว่าต่างคนก็ต่างจะต้องแบบปรับลดอีโก้ เหมือนเป็นคนที่แบบมีแนวความคิดเป็นของตัวเองที่ค่อนข้างชัดนะคะ ฉะนั้นการเข้ามาหรือการ take action ใดๆก็ยังติดความเป็นตัวเองอยู่เยอะ ฉะนั้นถ้าอยากจะไปต่อกันในระยะยาวแบบที่ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมันลดน้อยถอยลงอะ ก็ต้องปรับในเรื่องของอีโก้ต่างๆในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ให้มันพอดิบพอดีมากขึ้นเนาะ ไม่มากจนเกินไปนะ เรามาดูลัคนาราศีหน่อยแล้วเดี๋ยวไปดูคำแนะนำกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ มีชาวพิจิก พฤษภ ตุลเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ มันใช้เป็นสำรับเจ้าชายน้อยนะคะ มาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นสามดาบ Queen of Pentacles นะคะ ให้ชาวธาตุไฟคำแนะนำนะ ห้าถ้วย Healing เยียวยาหัวใจตัวเองให้พร้อมนะคะ ปลดล็อกเนาะ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญและจำเป็นสำหรับชีวิตตัวตนของคุณนะคะ ช่วงนี้มนคิดว่าโฟกัสให้ถูกจุด แล้วก็อย่าไปเสียดายเสียใจอะไรมากมาย เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นการต่อยอดดีกว่าเนาะ มนว่า ดูที่การกระทำ อย่าไปแบบยึดคำพูดขนาดนั้น ดูที่ความจริงใจ ดูที่การจัดการการแก้ไขปัญหากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เยียวยาตัวเองให้มีความพร้อม ให้พร้อมสำหรับพลังงานดีๆ Letting go นะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ อันนี้มันเป็น First step นะคะสำหรับเส้นทางที่จะไปสู่จุดที่เป็นความสำเร็จ success นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ชาวธาตุไฟก็ขอให้คุณได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังที่แฮปปี้นะคะขอให้เจอความรักที่ดีต่อใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ